สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงพืชผักของเรานะคะ ป้องกันแมลงทำให้ดินร่วนซุย ใบเขียวใบงามเร่งการเจริญเติบโต ยายปังก็เตรียมน้ำไว้10 ลิตรค่ะ เราก็จะใช้กาแฟนะคะ เป็นกาแฟยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 1 แก้ว 3 in 1 นะคะ หรือจะเป็นกาแฟดำก็ได้ค่ะยายปังก็จะใช้กาแฟ1ซองนะคะ ละลายมาแล้วค่ะ 1 แก้วนะคะ
เตรียมน้ำไว้ 10 ลิตร
เป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยค่ะ บำรุงดินทำให้ดินของเราร่วนซุย ต้นไม้เจริญเติบโตเร็ว อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ใช้เนาะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
มีวิตามิน
มีเกลือแร่นะคะ กระตุ้นการดูดซึมได้ดีค่ะยายปังก็จะเอาใส่ลงไป2ฝานะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ พืชผักของเราก็จะมีพวกแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆเนาะ เราก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เอาใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะ นะคะ เอานะคะ เร่งโตเร่งเขียวเร่งงาม บำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยป้องกันแมลงหนอนเพลี้ยด้วยค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับก็ใช้รดได้เลยค่ะ มะเขือนะคะ ปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ เร่งโตเร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีเลยนะคะ ใช้รดสัปดาห์ละ2หรือ3ครั้งก็ได้ มาดูกระถางนี้นะคะ กำลังมีแมลง มาเจาะที่ใบเลยนะคะ ใบพุนเลยค่ะ ใช้รดได้เลย ทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะ กระถางนี้นะคะ ใบกะเพราค่ะ ใบใหญ่มากเลย เขียวงามนะคะ ใบกะเพรานะคะ ไม่ได้มาดูตั้งหลายวันเนาะ ออกดอกแล้วค่ะ อย่าให้มีดอกนะคะ เด็ดดอกออกเลย เนี่ยค่ะ เด็ดทิ้งเลย ถ้าเราไม่ไป เอาไปทำกับข้าวเนาะ เด็ดออกเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ถ้าเกิดมีดอกนะคะ เขาจะแก่เร็วมากเลย แล้วทำให้ใบกะเพราของเราใบเล็ก นะคะ ให้เด็ดออกเลยค่ะ จะได้แตกออกมาเป็นพุ่มใหญ่ๆเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิด ใบถ้าเกิดเมล็ดเขาแก่แล้วแบบนี้เราก็เอา วางทิ้งโรยไว้เลย นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเริ่มแก่แล้วเนาะแล้วก็โยนทิ้งไว้ ให้เด็ดทิ้งเลยนะคะ เด็ดออกเลย บำรุงเอาไว้เลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะคะ แตกยอดแตกใบได้งามเลยค่ะ แล้วก็บำรุงดินทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยนะคะ ลองทำดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ